สวัสดีครับผมโค้ชชัยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการนะครับสร้างรายได้จากเงินแค่375 บาทครับ ทีนี้มาดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับเริ่มต้นที่ตัวเรานะครับ ลงทุน375 บาทลงทุนแล้วนะครับ375เราได้สินค้าไป1ชิ้นนะครับเลือกไปเลยนะครับเพราะบริษัทของเรา KCM นะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับจากนั้นนะครับให้หาคน2คนที่ทำ3ข้อนี้ได้ครับผม ถ้าทำ3ข้อนี้ได้เอามาเลยครับหา2คนนะครับสมมุติได้นาย A มา ลงทุน375นะครับ แนะนำนาย A เราจะได้โบนัส100 บาทนะครับ อีกคน เป็นนาย B นะครับ แนะนำนาย B เราได้100 บาทครับแนะนำ2คนเห็นไหมครับได้ค่าแนะนำ200นะครับค่าจับคู่อีก25 บาทครับ จากนั้นนะครับ2คนนี้ก็ทำเหมือนเราครับ มี3ข้อนะครับ เขาก็หา2คนที่ทำ3ข้อนี้ได้ งานมันก็จะเกิดลงไปเรื่อยๆงานเครือข่ายมันก็จะเกิดขึ้น นะครับทุกคนทำเหมือนกันครับลงทุนแค่375 บาทครับ โฟกัส2ข้างนะครับชั้นนี้ชั้นที่1นะครับมี2รหัส ชั้นที่2นะครับเกิดขึ้น4รหัสก็คือ2คู่เราจะได้ค่าจับคู่อีก50 บาทนะครับ แน่นอนครับว่าทุกคนทำหน้าที่แค่2คนครับมันจะเกิดชั้นตัดไปลงไปเรื่อยๆ ชั้นนี้ชั้นที่3นะครับเกิดขึ้น8รหัสซ้าย4ขวา4 4คู่ รายได้คือ100 บาทครับ ทุกคนทำหน้าที่เหมือนกันเลยครับหาแค่2คนนะครับแล้ว2คนที่ทำ3ข้อนี้ได้ครับยืนยันอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเกิดลงไปเรื่อยๆนะครับ ชั้นที่4ก็จะเกิดขึ้น16รหัส ชั้นนี้ค่าจับคู่จะเกิดขึ้นก็คือ200 บาทครับ เห็นไหมครับ เครือข่ายมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆจากการแนะนำแค่2คนนะครับ ชั้นต่อไปนะครับจะเกิดขึ้น32รหัส รายได้ก็จะเกิดขึ้น400 บาทครับ เห็นไหมครับ ชั้นต่อไปครับจะเกิดขึ้น64รหัส ค่าจับคู่ก็จะเกิดขึ้น800 บาท บริษัทของเรานะครับจ่ายทุกๆ5วันเพราะฉะนั้น1เดือนจะมี6รอบ6ชั้น6รอบครบ1เดือนครับมารวมรายได้ดูครับ รายได้ก็จะเกิดขึ้น 1,775 บาทจากการลงทุนแค่375 บาทเดือนแรกเรารับไปแล้ว1,000 กว่าบาทแต่มันจะ Amazing มากๆเลยนะครับมาดูเดือนที่2มันเกิดขึ้น มันเกิดเงินแสนขึ้นได้ไงโปรดติดตามต่อนะครับ